เนี่ยไอ้ออส วันๆไม่ทำอะไรเอาแต่ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ แล้วแต่ละรูปที่มันถ่ายนะ ก็ไม่เห็นจะสวยอะไรเลย แล้วก็ภูมิใจอะไรไม่รู้กับรูปถ่ายของมันเนี่ย
สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย ฝีมือเรา กระชงกระเฉนไม่ได้แดกกูหรอก ดูชัดๆเลยองค์ประกอบเน้นๆคมกริบ
เนี่ยเห็นไหมเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าล่ะ
โอ้ ดูรูปนี้สิ สวยก็ไม่สวยถ่ายมาได้ยังไงเนี่ย องค์ประกอบก็ไม่ได้เลย คุณว่าไหม
อืมอืมก็ก็คงงั้นแหละครับ
โอ้ยแย่จริงๆเลย
ไหนวะองค์ประกอบภาพไม่ดีบอกไม่ชัด ใบไม้ชัดๆดอกไม้ใบไม้ชัดๆองค์ประกอบครบ ยังบอกไม่สวยอีกนะ
คนในห้องก็เลยไม่ชอบขี้หน้ามันสักเท่าไหร่นัก เห็นหน้ามันทีไร ก็เป็นอันต้องหาเรื่องแกล้งมันทุกที
พี่ช้าพี่ชายเหรอ จริงเหรอ
มาแล้ว
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไหวแล้วไหวแล้ว
เร็วๆเนี่ยเพื่อนเราอะได้รางวัลด้วยเว้ย
ใครวะ ว่าไอ้ออสเปล่าวะ
เออไอ้ออสอะ
ได้รางวัลอะไรวะ
รางวัลยอดแย่เว้ย
รางวัลอะไรนะ
ยอดแย่ โอ้แม่งเอ้ย
ได้ได้ไงวะ
เออเป็นกูกูไม่ส่งอ่ะ
แต่ถ้าน่าสงสารกูให้นะ
เขาว่าได้คะแนนสงสารเว้ย
กูว่าให้นะตอนไหนเขาเหนื่อยอ่ะเออ
เฮ้ยกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ ได้รางวัลอะไรวะ
รางวัลยอดแย่เว้ย
รางวัลอะไรนะ
ยอดแย่
ฮัลโหล พีทเหรอเออเฮ้ย มึงอยู่ลำปางใช่ป่าวะ เออ กูว่ากูจะไปลำปางว่ะแล้วมัน มันต้องไปไงวะรถไฟเหรอ ที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหเนี่ย เออฮัลโหลพีทเหรอ เฮ้ยกูอยู่ลำปางแล้วนะเว้ย เฮ้ย แล้วแล้วลำปางมันมันมันมีรถแดงด้วยวะรถม้าอ้าวแล้วนี่รถแดงที่ไหนวะ เชียงใหม่เหรอเฮ้ยนี่กูมาได้ไงวะเนี่ยอ้าวเชี่ยเชียงใหม่ เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล ไอพีท ไม่เป็นไรเติมตังค์ก็ได้วะ หึ โอ้ยสวยเลยกู ทำไงวะเนี่ย เย้ย
เอากินเลยเต็มที่ อ่า
โอ้
ไข่เจียว
งั้น ผมไม่เกรงใจแล้วครับพี่
เออเอาเลยเอาเลยตามสบายแล้วเฮาชื่อหยัง
ชื่อชื่อชื่อออสครับพี่
อ่ะออสกะ
ครับ
อ๋อไอ้ชื่อไหม
ครับผม
เออ
ไมไมเคิลหรือเปล่าพี่
เออปัจจัยไม้หน้าสามนะ
อ๋อครับ
คือว่าไม้หน้าสามไม้ไม้
ครับ
อืมเป็นสำเนียงคนเมือง
ครับ <laughs>
อ่า แล้วแล้วเรามาจากไหนอ่ะ
มามาจากกรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพ
ครับผม
ไอ้เคยอยู่กรุงเทพหลายปีนะ
ครับ
เออตอนนั้นไอ้ไปขับแท็กซี่ อืม โอ้แต่ว่ามันหลายอย่างว่ะชีวิตกรุงเทพเรื่องการเมืองการเมืองไอ้มาชอบมูเสื้อเขียวเสื้อแดง
ครับผม
เออมันก็เลยพลิกมามาค้าขายในเชียงใหม่นี่นะเออ เต็มที่เลยเต็มที่เลยเต็มที่เลยอืมวันนี้ก็เนี่ยวันนี้ไข่เจียวมีโอ้ใส่ผักดีต่อสุขภาพนี่น้ำปลา
ครับพี่ ครับ
นี่ปลาทูนี่ปลาทีนี่ปลาโฟนี่ปลาไฟนี่ปลาเซเว่นอืม
งั้นนั้นผมกินแล้ว
เออเออจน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 ก่อนจนก่อน หมดแก้ว อืม อ่า เอาวางตามสบายเลยนะ ขาดเหนื่อยก็บอกพี่นะ เออพี่อยู่ตางบนนะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
เออ อ่าอ่าอ่า อ่ะได้ห้อง
ขอบคุณครับพี่
นี่ก่อน
ก็เหนื่อย ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย กรุงเทพก็ ใช้ชีวิตไปวัน
คิงไปกึดอย่างนักวะ ทำในสิ่งที่หูทำในสิ่งที่ถนัด มันคงไม่ยากหรอกก้า ลองถามใจตัวเก่าดู ไปไปนอนได้ละนี่มันจะดึกละเดี๋ยวให้ไปนอนก่อนเนอะ
แล้วเดี๋ยวผมตามไปพี่ เฮ้ย คิดออกแล้วว้าว
อ๋อเป็นยัง
ว้าวพี่ ผมคิดออกแล้วขอบคุณพี่มากเลย
ขอบคุณนะยัง
ขอบคุณครับพี่
โอ้ ยินดีด้วย
โอ้โห รถกูใช่ไหมเนี่ยโอ้โหหล่อเลย
โลกกลมๆมันวุ่นวาย อาจมองความงามไม่ง่ายได้ แต่ในวันนี้ไม่เหมือนเดิม เมื่อเธอเข้ามาในวิวไฟเดอร์ โดนใจอย่างแรง ก็เธอไม่เหมือนใคร โดนใจกว่าใคร ก็คงยอมแพ้พ่าย
โอ้รูปสวยจังเลย
และนั่นน่ะ ก็คือชีวิตของไอออสมัน ถ้ามันไม่มีผมในวันนั้นนะ มันก็คงเป็นแค่ไอ้กระจอกที่ชอบถ่ายรูปเป็นวัน มันไม่มีทางหรอกที่ได้ดี เนี่ย ก็ได้ยินมาว่ามันไปใช้ชีวิต กับสิ่งที่มันชอบอยู่ที่เชียงใหม่ละ แต่ว่าไปนะ ผมก็คิดถึงมันเหมือนกันนะเนี่ย